สวัสดีครับนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับโค้ชเบิร์ดการตลาดพันล้านอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับเทคนิค ในการนะครับคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็ ในการตอบแชทลูกค้าในการปิดการขายนะครับวันนี้นะครับเคสนี้จะเป็นเคสของพี่ตุ๊กนะครับซึ่ง ทักมานะครับโดยการโทรเข้ามาโค้ชเบิร์ดนะครับเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาจากช่องทาง YouTube ซึ่งโค้ชเบิร์ดได้เอาไปโพสต์ไว้ด้วยนะครับอันดับแรกนะครับเขาเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็ทำการนะครับทักทายครับสวัสดีครับนะครับพี่ตุ๊กผมเบิร์ดนะครับเป็นผู้จัดการ โฟร์ทรี นะครับซึ่งทุกคนก็สามารถทำตัวเองเป็นผู้จัดการได้ทั้งหมดเลยครับเพราะทุกคนเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่แล้วนะครับผมก็ทำการส่งข้อมูลต่างๆให้นะครับวิดีโอต่างๆนะครับที่ผมบันทึกไว้ในไลน์คลิปเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการจัดส่งนะครับให้กับลูกค้าดูนะครับนี่คือวิดีโอต่างๆวิดีโอนาข้าวมันสำปะหลังวิดีโอ โฟร์ทรี นะครับผมก็ส่งข้อมูลไปให้เขาดู นะครับแล้วก็นะครับเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่ผมคุยเสร็จแล้วทางโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปเสียงนะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ครับให้ทุกคนได้ศึกษาคู่กันนะครับว่าผมโทรคุยยังไงทางโทรศัพท์ที่สามารถนะครับปิดการขายลูกค้าได้แล้วให้ลูกค้าโอนเงินได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเพราะหลายๆคน จะไม่ค่อยกล้าให้ลูกค้าโอนเงินส่วนใหญ่จะใช้บริการเก็บเงินปลายทางแต่เคสนี้มันมันเป็นเคสที่ปิดยอดเยอะนะครับผมก็เลยจะคุยให้ลูกค้าได้ทำการโอนเงินก่อนนะครับซึ่งมันจะเป็นการยากนิดนึงนะครับที่จะให้ คนที่ไม่เคยรู้จักกันอยู่ๆปุ๊บจะโอนเงิน สองสาม หมื่นไม่ใช่เรื่องง่ายครับเราจะต้องคุยให้เขาสบายใจให้เขามั่นใจให้เขาเชื่อใจเราเขาถึงกล้าโอนเงินได้ นะครับเคสนี้ผมปิดการขายไปนะครับก็จะมีตัว โฟร์ทรี สองกล่องแล้วก็ตัวฮอร์โมน อีกหลายขวดเลยทีเดียวนะครับรวมเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมก็บอกว่าถ้าจัด จัดส่งฟรีครับแบบเก็บเงินปลายทาง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าพี่โอนก่อนจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทซึ่งถ้า สองหมื่นเจ็ดพัน เราต้องไปเสียค่า เก็บเงินปลายทางให้กับเคอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวเราก็ให้ส่วนลดเขาเพื่อที่เขาจะได้โอนเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอ่าผมก็ทำการ confirm ส่งเลขที่บัญชีนะครับแล้วสิ่งสำคัญเห็นไหมครับว่าผมส่งนามบัตรไปให้เขาด้วยเพื่อความมั่นใจนะครับเพราะคนที่ไม่รู้จักกันอยู่ๆจะให้โอนเงินเลยไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะครับก็ส่งนามบัตรไป confirm เพื่อ ยืนยันการมีตัวตนจริงๆนะครับของเราแล้วก็ลูกค้าก็ทำการ confirm นะครับส่งที่อยู่เรียบร้อยนะครับอ่าเราก็ทำการ confirm ให้เรียบร้อยแล้วก็พี่ได้สิทธิพิเศษทำบัตรโปรโมชั่นฟรีผมก็ส่งข้อความนี้นะครับซึ่งผมก็ทำไว้ให้เป็น pattern อยู่แล้วทุกคนสามารถ Copy รูปภาพและข้อความนี้ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับก็เขาก็โอนเงินมาแค่ สองหมื่นหกพัน บาททันทีนะครับอันนี้เขาเป็นเจ้าของสวนมะละกอหนึ่งร้อยไร่นะครับก็ทำการจัดส่งวิธีการ ใช้ต่างๆไปให้นะครับแล้วก็ ลูกค้าก็ส่งสลิปโอนเงินเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการดึงเข้าไลน์กลุ่มเกษตรทันทีเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ส่งบัตรประชาชนมาก็ทำบัตรให้เรียบร้อยนะครับก็นี่คือวิธีการนะครับสามารถดูศึกษาได้เลยนะครับผมก็ส่งข้อมูลต่างๆให้นะครับอ่าบัตรโปรโมชั่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลูกค้าหลังจากที่เข้าไปดูข้อมูลในไลน์กลุ่มเกษตรแล้วครับเขาสนใจตัวป้องกันแมลงเชื้อราครับก็คุยกันไปคุยกันมาครับก็สนใจจะเป็นตัวแทนขนาดใหญ่นะครับเขาซื้อไปแล้วสองกล่องก็ซื้อเพิ่มอีกสี่กล่องก็สามารถเป็นตัวแทนเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถได้ในราคาทุน แล้วก็ได้ ตัวฮอร์โมนอะมิโนนะครับทั้ง ทุกสีเลยทีเดียวนะครับก็ได้ในราคาต้นทุนก็คือ ขวดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะครับก็ยกลังก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเขาซื้อไปสองลังนะครับก็เป็นยอดรวมทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน บาทก็โอนตังเรียบร้อยนะครับนี่คือเทคนิคในการคุยนะครับปิดการขายลูกค้าให้มั่นใจและก็จะสามารถปิดยอดทีละหลายๆหมื่นหรือเป็นแสนได้แน่นอนเลยทีเดียวครับสามารถเอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้ได้เลยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ